สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปชมพืชผักสวนครัวนะคะ อันแรกนะคะเป็นมะแขว้งนะคะมะแขว้ง มะแว้งนะคะมะแขว้งขม ใช้จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะอันนี้นะคะเป็นมะแขว้งขมนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณเกี่ยวกับการ เจ็บคอไอเจ็บคอได้เลยนะคะเนี่ยนะมะแขว้งขม ใช้จิ้มน้ำพริกนะคะ หรือใช้ ใส่ยำใส่ตำเทา นะคะนี่นะเป็นมะแขว้งขมนะคะ ปลูกก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่เราเอา นี้นะคะเมล็ดแก่ๆเนี่ยเมล็ดแก่ๆหยอดลงไปในดินนะคะ เมล็ดแก่ๆบางทีมันตกไปที่ต้นก็ติดแล้วนะคะอันนี้เป็นมะแขว้งขมนะคะ นะเป็นพืชผักสวนครัวที่แอดจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ถ้าเราปลูกไว้อะไรก็ มีกินมีใช้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อใครนะคะ เนี่ยอันที่สองนี่เป็นกะเพรานะคะ ถ้าเราจะ ให้กะเพราเราในอยู่ได้นานนะคะ เราก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดดอกกะเพราออกไปแล้วก็จะแตกกิ่งขึ้นมานะคะ กะเพรานี่ก็ปลูกไว้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ เราไม่ต้องไปซื้อใคร นะเพียงแต่ตัดดอกออกก็แตกใหม่ ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วนี่เราตัดดอกออกนะคะ แล้วมันก็จะแตกใหม่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะตัดดอกออก เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ กะเพราเนี่ยปลูกไว้ใช้นะคะ รดน้ำนะคะ เราต้องรดน้ำ กะเพราเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกไว้กินไว้ใช้ตลอดนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวที่ บางทีเราซื้อมากำละ5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยถ้าเราปลูกไว้ใช้ก็มีตลอดนะคะ ถ้าเราอยากให้ได้นานเราตัดยอดตรงนี้เลย ตัดยอดตรงนี้แล้วก็จะแตกกิ่งออกมานะคะ อันนี้ แห้งๆนี่เราก็ยีๆแล้วก็มันจะหล่น ลงไปใต้ต้นนะคะ นะ ที่แห้งๆนะคะ เรายีๆแล้วเราก็จะได้กะเพราต้นใหม่ต้นเล็ก ได้กะเพราต้นเล็กอีก นะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆนะ ปล่อยให้แห้งแล้วก็หว่านลงไป เราได้กะเพราแล้วเรารดน้ำเราก็จะได้กะเพราแตกขึ้นมาอีกนะคะ นี่เป็นต้นกะเพรานะคะ ดอกหอมมากเลย เนี่ยที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ รูดเลยนะคะรูดให้มันแตก ให้มันตก ตรงนี้เลย เราก็จะได้กะเพราต้นเล็กนะคะ กะเพราก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีก ค่ะอันนี้เป็นต้นนางลักนะคะใบนางลักเนาะเริ่มแก่แล้วนะคะ ใบนางลักก็ไว้ใส่แกงเลียงแกงเลียงนะคะอร่อยมากเลยแกงผัก แกงผักแกงเลียงนะนี่นางลัก หอมหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ ใส่แกงหน่อไม้แกงเห็ดเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะเราปลูกไว้สักต้นสองต้นนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเขา ใบนางลักนะคะเห็นไหมเริ่ม ละเริ่มแก่ละเราก็รูด เมล็ดมันก็จะตกลงไป พืชผักสวนครัวนะคะเราไม่ต้องไปซื้อใคร ปลูกไว้กินไว้ใช้ง่ายๆนะ เมล็ดลงเดี๋ยวมันก็ แตกออกมานะคะ หว่านไปเลย ค่ะอันนี้เป็นใบโหระพานะคะต้นเก่าแก่เลยเนาะ ต้นเก่าแก่เลยนะคะแต่เราต้องคอยเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดใส่แกงส้ม ใส่อะไรจิ้มลาบก็อร่อยนะคะนี่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพานี่ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก ตัดก็ยิ่งแตกนะคะถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเป็นดอกนะคะเราต้องคอยตัด ถ้าจะให้มันอยู่นานนะคะเราคอยตัดดอกทิ้งแต่ว่าขอให้มันแก่ก่อน แก่แล้วก็เอามาลงข้างล่างนี่นะคะ นี่คือต้นโหระพา พืชผักสวนครัวใกล้บ้านใกล้ครัวเลยนะคะ นี่เป็นกะเพรา กะเพรานี่สวยมากเลยพวกนี้ต้องการน้ำเยอะๆหน่อยนะคะต้องคอยรดน้ำทุกวัน รดน้ำทุกวันนะคะ ค่ะ นี่ไหมคะตัดดอกทิ้งไปแล้ว พอเราตัดดอกทิ้งไปแล้วเนี่ยจะทำให้กะเพราของเราเนี่ยอยู่ทนนะคะไม่ตาย ไม่ตายนะคะตัดดอกทิ้ง